สวัสดีครับ มาหนองบ่อกุคือเก่าพี่น้องนะครับ นี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้ จอกเปิดครับ บรรยากาศสวยงามเลยครับ มากับเซียนบนนี่ก็หรอครับเซียนบนเตรียมของอยู่ นะครับ เดี๋ยวเขาก็เตรียมของลงไปกันแล้วพี่น้อง นะครับ เตรียมอุปกรณ์ก่อน ครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ ไว้ติดตามครับเดี๋ยวจัดแต่งอุปกรณ์ก่อนพี่น้องครับผม อ่านี่ครับส่งเม็ดแรกลงไปแล้วพี่น้อง นะครับ มันนี้ล้มดีครับ จอกเปิดครับ เดี๋ยวมารอรุ่นครับ เปลี่ยนแนวพี่น้องอ่านี่ครับเปลี่ยนแนวเหรียญก่อน ปลาขาวหลาย <laughs> จัดปลาขาวกันครับ อุ้ยหลุด โอ้ยเสียดายเสียดาย เอาไหมเอาไหมเปลี่ยนแนวเหรียญปลาขาว <laughs> อ่านี่ครับมาละมาละนี่จัดปลาขาวครับเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว มันหลาย วัดบติดจักเทีย เหรียญแมงมุมเลย รอชมผลงานครับ ไปครับชมผลงาน ส่งงานครับมัน <laughs> เบิ่งของเซียนบนครับ เออหมานหมานหมานครับ
ฮัลโหล
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต่อไปมาเบิ่งเซียนโอครับบัดนี้ เช็บเช็บเช็บ อ้าว พอได้ทอดคือกันครับพอได้ทอดคือกันหมานหมานหมานอยู่ครับหมานอยู่มืออื่นเอาไหมครับมืออื่น ครับมืออื่นซ้ำอีกครับมืออื่นซ้ำอีก เดี๋ยว